อะไรอ่ะ
รถอะไรบ้างครับรถอะไร
มันจะกลับไปบ้านแล้ว
พี่ตีกูตายเลยพี่ตี
ตำรวจยิงยางกูทำเหี้ยอะไรวะ
โดนลากเอ๋อไหม
ไม่เออ
เดินมาเดินเดิน
สวย
ตีออกวอลป่ะ
ไม่ต้องปิดบ้าน
กูอยู่ตอนมันโดนลุมกระทืบอะ
อยู่หรือเปล่าวะ
หลังไฟอะ
ว่าตาย
ไปรวมไปรวม
ไอตอนมันท้ายไฟแล้วใช่ไหมฮะคลิปมันหมดอ่ะผมไปลื้อแม่งอ่ะ
กูก็อยู่ตรงนั้นอะกูโดนอุ้มเพราะตรงนั้นอะใช่
พี่เห็นผมลื้อไหม
เออ
เออแม่งโดนอ่ะ
ใจปั๊มหัวใจมาดิแดงประกอบแดง
ยังมีใครอุ้มอยู่ไหมกูกลับมาคุย
ประกอบแดงอ่ะ
อยู่ค่ายทหาร
ประกอบแดงนี่
อุ้มอยู่ใครอุ้มอยู่กี่เคสอะกดวอลหน่อยดิ
ได้ปะ
สี่เคสเหมือนเดิม
ผมมาอยู่หน้าบ้านมันหมดเลยเนี่ยนอนนิดเดียวไม่เยอะนะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะหน้าบ้านมันเห็นปะ
ไปเยอะมาก
แลกไหมล่ะแลกไหม
ไทยแลนด์ป่ะไทยแลนด์ป่ะ
ไม่ต้องจะใส่รีบใส่เลยบอสรีบตัดสินใจได้ยึกยักกันมันเรียกเพื่อนแน่นอน
เยอะอยู่นะพี่
เอาเลยมึง
หน้าบ้านมันหน้าบ้านมันหน้าบ้านมัน
บอลบอล
ไม่เป็นไร
เอาไง
เราเยอะอยู่นะ
เอาไง
เลย
เอา
เอาเลย
มึงตัดสินใจ
เอาเลยพี่เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เอา
ลังเลลังเล
มันล่วงมันล่วง
ยึกยักอย่ายึกยัก
เครื่องชน
ไม่มีอะไรจะเสียเลยเว้ยพี่
มาหมดยังพวกเราอะ
ที่เสีย
ไหว
มันมีเวลาคุกเพื่อนเล่นไปเลย
เยอะกว่ามันเยอะไอ้เหี้ยมันเวลาคุกเยอะ
ตกอีก
ไอ้ลามมาแล้วลาม
ไหนพี่ตีอยู่ไหนอ่ะ
คุกมาบ้านมันหน้าบ้านมันหน้าบ้านมัน
มันล่วงหลายตัวแล้วนะอย่าเพิ่งลง
อ๋อเจอแล้วใช่เหรอเนี่ย
อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบหน้าบ้านมันอย่าลงอย่าลง
อย่าลง
พี่เจตกนะพี่เจตกนะ
ทีนี้ตำรวจไม่
ตายมีคนชนเพื่อนตายเนี่ย
กูล่วงนะกูล่วงนะ ได้ต้องไม่ลงแพ้นะ
ล่วงนะ
เออพันมือ
ลงนะเพื่อนลงนะเพื่อนลงนะเพื่อนลงนะงูไว้หน่อยงูไว้หน่อย
เลยเลยลงเลยมึงอย่าลืมนะอย่าเพิ่งดันไปชุบตัวชุบด้วยข้างหลังไฟมันดันไปนะมึงอย่าปล่อยเพื่อนตายนะ
หน้าบ้านใครไม่มามาหน้าบ้านมันนะ
โอ้ยแม่เราโคตรบาง
เพื่อนบวกไฟยา
โอ้กูยังฟรีอ่ะ
ทิ้งเอาศพมาทิ้ง
เออสวย
ไปดิเมเข้าไปเมเข้าไปลึก
อยู่พี่อยู่สวย
เอาศพพี่บอลเข้าบ้านมันเอาศพเข้าบ้าน
ตายดิกูว่าไอ้กลาก
เอาศพออกดิเอาศพออกดิ
ไอ้โจ๊กเอาศพไปดิโจ๊ก
อีกหนึ่งไอ้สัตว์
เจอกันหน่อยพี่เกียว ต่อยไหมต่อยไหมจะตายแล้วน่ะต่อยไหมต่อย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 พี่คิวต่อยอีกพี่คิว เอาหน่อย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 มันล้มเยอะมันล้มเยอะ
เอาตัวออกไป
พี่ได้ครับ อะไรพี่
อย่าไปอย่าไป
อย่าตาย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 เอาศพเราไปศพไป
พี่ต้องมาหน้าบ้านนะ
ไม่ตายไม่ตาย
เอาดิอีโมดิ เอาดิเอาดิยัดดิยัดดิเพื่อน
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ยัดยัดเลยเพื่อนยัดเพื่อนยัดเลย ตายดิกลัว
ไปกันมาดันเข้ามา
โซ่ มึงดันเข้าไปดิ
มึงดันออกไปดิ
ดันเข้าไป จะโดนหนี มึงหนีกูทำไม
ในบ้านได้ไหมกูขอร้องละ
เพื่อนก่อน
ดันเข้ามาครับเขาเลยจะไม่ไหวแล้ว
ไหวไหวไหวจัดเลย
ดันเข้ามา
พี่ตีเฝ้าศพหน่อยพี่ตีเฝ้าศพหน่อย
พี่ผมเฝ้าให้
เฮ้ยกูถือไปเลย
เพื่อนอยู่
เฝ้าศพหน่อยเฝ้าศพหน่อยเฝ้าศพหน่อย
เอาศพออก
ดันเข้ามาในบ้าน
ศพออกไปดันเข้าไป
ไปดิดันเข้ามาในบ้านเลยมึงรออะไรอยู่
เฮ้ยบ้านมันล็อก ประตูหน้ามันล็อก
ไอ้พอระเบิดมีระเบิด
สาม
เปิดรอ
สอง
มีระเบิดมีระเบิด
ดันเข้ามา
ไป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 
ไปเข้าไปเรียกเข้าไป
ปิดไอ้โบ
เข้าไปในบ้านหมดเลยเข้าไป
ตีไปตีไปมันจะหมดแล้วปิดตัว ยิงชุบเลยชุบเลยลามชุบเลย โอ้ยเด็กยากันไอ้เหี้ย
เอาดิยัดดิยัดดิ
การของเป็นสวย
จะตายแล้ว
เข้าไป เข้าไปในบ้านมึงอย่าเข้าหน้าบ้านดิมึงเข้าไปดิ มึงอย่าเข้าหน้าบ้าน
ไอ้โจ๊ก
มึงเข้าไปในบ้านดิ
อุ้มออกไปอุ้มออกไป
ไปเล่นในบ้านมึงจะอยู่หน้าบ้านจะมีเหี้ยอะไรเอ้าเข้าไปดิ
ไปออกไปเลย
มึงเข้าไป
พี่ตีถือศพหน่อยพี่ตีถือศพหน่อยพี่ตี
เอ้า
ตรงไหนตรงไหน
ต้นระเบิดระเบิดแล้วมึงเจอเลย
ไหนมึง
มึงรอ
มึงเปิดหน่อยขอระเบิดหน่อยมีระเบิด
ระเบิดแล้ว เข้ามาได้มาเฮ็ดมึงทำอะไรเนี่ยมึงเข้ามาสิปิดทำเหี้ยอะไรคนเดียวมึงเข้ามาดิ เข้ามา
มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ระเบิดในบ้านเลยระเบิดเลยระเบิดประตูเลยเข้ามา ชั้นสองชุบเพื่อนเลย
มาดอกมาดอก
เฮ้ย
ไหวคืนแล้วคืนแล้ว
ชุบเพื่อน
เฝ้า
แล้วก็
เฝ้าด้วยเฝ้าด้วยเฝ้าศพด้วยเฝ้าศพด้วย
ใช่สองมึงปิดตัวหมอคนเดียว
สวยหมดแล้วนี่
เฝ้าศพด้วยเฝ้าศพด้วย
ชุบยัง
เฝ้ากองศพมันด้วยเฝ้ากองศพมันด้วย
หลังบ้านน้องชุบหลังบ้าน
กองศพ
สติสติ
ไปเร็วออกหน้าบ้านเร็วออกหน้าบ้านเยอะออกหน้าบ้านเยอะเร็ว
หน้าบ้านไปเอา
เยอะมากหน้าบ้านเยอะเร็วเร็วเร็วหน้าบ้านก่อนมาศพหน้าบ้านก่อนมาศพหน้าบ้านก่อนมาศพหน้าบ้านแบบนี้
เต็มเลยนะ ศพหน้าบ้านเต็มเลยเตรียมมา
ทำได้ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้ไส้ไอ้สัตว์
ซ่อมรถ
สวยสวยสวย
เรียบร้อย
ไม่ได้อย่างนี้ดิพี่ชาย
ซ่อมรถซ่อมรถค่อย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 ๆเร็วๆหาที่เขาเปิดเป็น1 นาทีแล้ว
ฟังนะเว้ยเดี๋ยวจบ
แกเล่นของบอกชิบหายแกเล่นของแสบแสบไปสัตว์ไอ้เหี้ยนี่แกเล่นของแสบแสบ
พี่ตีพี่ตีเรายังมีเคสอยู่ต้องช่วยก่อนพี่ตี
กูช่วยเองกูช่วยเอง
ด่วนเลยด่วนเลย
สวยมันลวนแล้วมันลวนแล้วมันลวนแล้วบ้านแตก
ฟังใครไม่มีศพป้ามึงขับรถออกไปลื้อตารอข้างนอกดิ
ไอ้เปาไอ้เปามีวิธีเล่นไอ้เปา
ไปดิเอาศพกันไปดิ
ห่อศพ
เฮ้ยศพ
หยุดทุกคนพูดทุกคนเงียบไปแลบไปแลบไปแลบตีลิงไปแลบตีลิงเอาศพเข้าไปข้างในแล้วมึงตีเลย
ตีลิงดิไปหลับตีลิงดิ
เอาศพ
ที่สตาร์เท้าเล่นเล่นเหมือนที่ startown เล่น
ไม่ไอ้นี่ไอ้โมจิมึงอธิบายด้วยที่นี่อธิบายให้เขาฟังด้วย
หมดแล้วนะเพื่อนโดน
ตีลิงก็คือไอ้แลบที่มันลงใต้น้ำที่มันอยู่ข้างบนน่ะที่มันอยู่ข้างๆเหมืองอ่ะที่มันเป็นแลบข้างในอ่ะ
ข้างๆกล้วยบางข้างๆกล้วยใช่ไหม
ใช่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 มึงเล่นเหมือนที่มันที่ startown เล่นอ่ะมึงยัดเข้าไปเลยในนั้นอ่ะ
ไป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 แลบ
กูมารอดเคสหนึ่งนะ
ห่อแล้วไปแลบให้หมด
พี่เวสรถอยู่หน้าบ้านนะไอ้
ไม่กูได้มาแล้ว
ไอ้หวังมาช่วยเคสหวัง
ศพเหลือไหม
ไปพี่ผมกระสุนหมดผมเติมกระสุนแป๊บพี่
เราต้องซื้อถังดำน้ำไหม
พี่หวังจะไปแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อยู่ด้านบนพี่เราเล่นอยู่ด้านบนพี่เราเล่นอยู่ด้านบน
ไอ้แป๊บไอ้สัตว์อยู่ในแลบเลย
ไปตีลิง
แลบตีลิงแซมแลบตีลิงแซมด่วนไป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 
กันด้วยนะเว้ยอย่าลืมยากันนะเว้ย
เซตยาการที่บ้าน
ด้วยนะ
เสร็จกันที่บ้านเสร็จกันที่บ้านดอกเดียวเลยดอกเดียวเลย